วันที่ 20 มกราคม ปีพุทธศักราช 2566 หนูชื่อเด็กหญิงเพชรแท้บัวเกิด เป็นทูตวัฒนธรรมหมอสะอาด จิตอาสา เพื่อสังคม ประจำจังหวัดชุมพรค่ะ ขอเชิญชวนร่วมน้อมรำลึก 153 ปี ชาตกาลหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ด้วยการทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม ณ วัด หรือหน่วยงานที่จัดกิจกรรมทั่วประเทศค่ะ ร่วมเจริญจิตภาวนาสมาธิที่บ้านที่ทำงานที่โรงเรียนตามแต่จะเห็นสมควรค่ะ ขอเชิญชวนศึกษาชีวประวัติหลวงปู่มั่นออนไลน์ ทั้งภาษาไทย อังกฤษได้ที่ และขอเชิญชมนิทรรศการหลวงปู่มั่นออนไลน์ ทั้งภาษาไทยอังกฤษได้ที่ ขอเชิญชมสารคดีตามรอยธุดงควัตรและปฏิปทาในหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตได้ที่ ขอเชิญชมนิทรรศการการวาดภาพหลวงปู่มั่นของนักเรียนนักศึกษาและประชาชนในมุมมองของคนรุ่นใหม่ได้ที่ ขอเชิญร่วมงาน 153 ปี ชาตกาลหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ในวันที่ 21 มกราคม ปีพุทธศักราช 2566 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยศิลปากร วังท่าพระ กรุงเทพมหานคร สวัสดีค่ะ